กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown เนี่ยก็จะมีการปล้ำ Andre Battle Royale เรื่องราวของ แอล ดับเบิลยู โอ แล้วก็การเจอกันของ Jey Uso กับ Solo Sikoa วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยเควินโอเว่น เควินโอเว่นบอกว่าทุกท่านขอต้อนรับสู่ตอนพิเศษของเควินโอเว่นโชว์มันไม่ได้พิเศษแค่เพราะมันใกล้ถึง WrestleMania แต่มันพิเศษเพราะว่าแขกของเราในคืนนี้เนี่ยเป็นตำนานของที่นี่ ถึงฉันจะต้องสู้กับเขาในวันอาทิตย์ แต่วันนี้เขาเป็นแขกของฉัน ขอต้อนรับแรนดี้ออร์ตัน แรนดี้ออร์ตันเปิดตัวออกมานะครับ เควินโอเว่นบอกว่า ขอบคุณที่มานะ วันอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา เพื่อชิงแชมป์ United States Champion แต่วันนี้เนี่ยฉันมีคำถามมาถามนายแรนดี้ จากความน่ารำคาญของโลแกนพอล หนึ่งถึงสิบ นายให้คะแนนโลแกนเท่าไหร่ แรนดี้ออร์ตันบอกว่าฉันให้ สิบเอ็ด เลย โลแกนพอลโผล่มาที่หน้าจอนะครับ แล้วก็บอกว่า ว่าไงไอ้งั่งทั้งสอง ฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อสร้างอาณาจักรของฉัน ฉันฉลาดกว่าพวกนายเว้ย พวกนายอยู่ในสนามของ SmackDown แต่ฉันอยู่ในสนามของ WrestleMania และฉันกำลังคิดภาพในการป้องกันแชมป์ของฉันอยู่ เควินโอเว่นบอกว่า ไอ้หมอนั่นมันพูดโง่ๆอยู่ฝั่งตรงข้ามสนามเราใช่ไหม สนามมันอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนี่เองนะเว้ย แรนดี้ออร์ตันบอกว่า เออว่ะนายคิดแบบเดียวกับที่ฉันคิดหรือเปล่า ทั้งสองคนวิ่งไปที่สนามที่โลแกนพอลอยู่นะครับ แต่ว่าออสตินเทียรี่กับเกรซันวอลเลอร์เนี่ยก็วิ่งตามไป ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ Andre the Giant Battle Royale ตัวแมตช์เน้นแค่ สามสี่ คนสุดท้ายเท่านั้นเลยทุกคน ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีนักมวยปล้ำหลายคนนะครับที่ร่วงลงจากเวทีไปอย่างงี่เง่าพอสมควร เรารู้สึกว่าไอ้พวกตัวประกอบที่ถูกโยนออกไปในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นตัวประกอบแบบตัวประกอบจริงๆทุกคน ไม่ได้มี moment อะไรที่น่าจดจำแบบว่าบางคนเนี่ยร่วงลงไปเพราะว่าออกมาเพื่อร่วงแค่นั้นเลยจริงๆ คือแบบเริ่มแบตปุ๊บก็ร่วงลงไปปั๊บ แบบไม่ได้มี damage อะไรทั้งสิ้นนะครับ ถึงแม้ช่วงท้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเค แต่ด้วยการที่มันร่วงแบบไม่มีเหตุผลเยอะเกินไปหน่อย มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาไม่ค่อยดี ระหว่างแมตช์นะครับ เจ ดี แมคโดน่าเนี่ยมาลากขาริโคเช่ร่วงลงไป ตอนจบนะครับ บอสซันรีดเนี่ย clothesline ไอวาร่วงเวทีกลายเป็นผู้ชนะไป ตัดภาพมาที่ Final Testament นะครับท้าเจอกลุ่มของ Bobby Lashley อย่างเป็นทางการใน WrestleMania หลังจากนั้นตัดภาพมาที่โลแกนพอลเปิดตัวออกมาในสนามของ SmackDown นะครับ โลแกนพอลบอกว่าหวัดดีไอ้พวกคนดูงี่เง่า เมืองของพวกนายเนี่ยไม่ได้ต่างจากขยะชิ้นหนึ่ง พวกนายมันโง่เหมือนกับเควินโอเว่นแล้วก็แรนดี้ออร์ตันนั่นแหละ ไอ้ทั้งสองคนเนี่ยมันมีสมองเท่าเม็ดถั่ว แต่ว่าฉันนี่แหละ ฉันคือคนที่มีมันสมอง ฉันคือคนที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง ตอนนี้เด็กๆของฉัน เกรซันวอลเลอร์และออสตินเทียรี่เนี่ยคงกระทืบสองคนนั้นอยู่ พวกนายจะได้เห็นว่าไอ้สองคนนั้นเนี่ยนอนกองอยู่ในสนาม ตัดภาพมาที่เกรซันวอลเลอร์กับออสตินเทอรี่นะครับทั้งสองคนเนี่ยหาแรนดี้ออตันกับเควินโอเว่นไม่เจอ จนกระทั่งออตันกับโอเว่นเนี่ยโผล่มาที่สนามของ SmackDown นะครับแล้วก็ใส่ Stunner แล้วก็ อาร์ เค โอ โลแกนพอลกองไป ตัดภาพมาที่หลังฉากนะครับดากอนลีโดนใครก็ไม่รู้อัดร่วงกองไปนะครับ ตัดภาพมาคู่ สอง ครับเซรีนาเวกาเจอกับอิเล็กตาโลเปส ตัวแมตช์แย่มากทุกคนทุกอย่างเนี่ยมันไม่ตรงจังหวะและการปล้ำก็ดูแย่มากๆนะครับด้วยที่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว ต้องมีคนเก่งกว่ามาประคองในแมตช์อื่นๆนะครับทีนี้พอมันมาเจอกันเอง สองคนเนี่ยตัวแมตช์มันก็เลยออกมาค่อนข้างแย่ครับตอนจบอิเล็กตาโลเปสเนี่ยใส่ spinebuster กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับซานโตสเอสโคบากับโดมินิกมิสริโอเนี่ยขึ้นมารุมกระทืบเรแต่ว่าอันดาเด้ครับหักหลังโดมินิกแล้วก็ช่วยเรเอาไว้ ตัดภาพมาที่เนโอมิแล้วก็เบียนก้าแบลเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับเบียนก้าบอกว่า ทุกคนคงรู้แหละว่าฉันเนี่ยมีเรื่องกับ Damage Control มานานมาก ฉันสู้กับพวกนั้นมาทุกๆสัปดาห์ และฉันก็เหนื่อยและอยากที่จะยอมแพ้ จนกระทั่งเนโอมิกลับมา เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันต่อสู้เพื่ออะไร Damage Control เนี่ยมันทำเกินไป และตอนนี้จะต้องมีคนหยุดพวกมัน เนโอมิบอกว่า ใช่ พวกเราต้องกระทืบมัน หักแขนหักขาหักคอ และเราต้องจัดการมันให้เละเทะ ฉันยังไม่รู้หรอกว่าจะจัดการมันยังไง แต่ที่แน่ๆ พวกเราจะจัดการมันใน WrestleMania เบียนก้าแบลบอกว่า Damage Control เนี่ยมันพยายามจัดการทุกคน รวมทั้งคนที่พยายามจะช่วยฉัน แต่พวกเราโชคดีเหลือเกินที่มีสมาชิกคนใหม่ของ SmackDown เข้ามาช่วยพวกเราในการต่อสู้ครั้งนี้ เจคาเกลเปิดตัวออกมานะครับ เจคาเกลบอกว่า ขอบคุณพวกเธอทั้งสองคนมากๆ ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์ Damage Control เพราะว่าใหญ่พวกนั้นเนี่ยทำให้ฉันมีโอกาสที่ได้ขึ้นเวทีที่ยอดเยี่ยมที่สุดของที่นี่ และฉันจะโชว์ให้เห็นเองว่าเจคาเกลเป็นยังไง พวกเราจะกำจัด Damage Control เพราะว่าพวกเธอเนี่ยอยู่ในสายตาของพายุลูกนี้ ตัดภาพมาที่เรย์มิสเตริโอนะครับ หมอเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่าดากอนลีขึ้นปล้ำไม่ได้ใน WrestleMania อันดาเด้ก็เลยบอกว่าเร ฉันสามารถเป็น partner ของนายได้ ทั้งสองคนตกลงที่จะปล้ำด้วยกันนะครับ คาริโต้เข้ามาแล้วก็บอกว่า เฮ้ย พวกนายรู้ยังว่าดากอนลีเนี่ยขึ้นปล้ำไม่ได้ เซรีนาเวก้าก็เลยบอกว่าใช่ พวกเรารู้แล้ว และอันดาเด้เนี่ยจะเข้ามาแทน คาริโต้ทำหน้าช็อกไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่า โอเค พวกนายทำได้แน่ ฉันจะคอยช่วยพวกนายเอง ตัดภาพมาคู่ สาม ครับ New Cash Republic เจอกับ Austin Theory แล้วก็ Grayson Waller ตัวแมตช์โอเคนะครับ การปล้ำเนี่ยกระชับแล้วก็รวดเร็วพอสมควร ทั้งสองฝ่ายมี spot ที่ใส่กันค่อนข้างรัวครับ และการปล้ำต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างหนักหน่วง มันทำให้ตัวแมตช์มีความสนุกสนานที่ใช้ได้เลยทีเดียว แต่ด้วยความที่เวลามันน้อยครับ การบิวอัพต่างๆ มันก็เลยยังไปไม่สุดสักเท่าไหร่ ตอนจบนะครับ New Cash Republic เนี่ยใส่ Burning Hammer กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ Judgment Day ออกมาอัด New Cash Republic ตัดภาพมาที่ แอล เอ Knight เปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ แอล เอ Knight บอกว่าให้ฉันพูดหน่อย เอ เจ Styles แอล เอ Knight ใน WrestleMania อีก สอง คืนเท่านั้น ฉันจะเดินออกมากับชายที่เรียกตัวเองว่า Phenomenal One ฉันพูดกับนายตรงๆเลยนะ เอ เจ ฉันคิดว่านายเป็น Phenomenal จริงๆ Phenomenal ในด้านที่เก่งแต่วิ่งหนี หลบซ่อนและไม่กล้าออกมาต่อสู้ เอ เจ นายจะโดนกระทืบโดยคนที่เรียกตัวเองว่าเมกะสตาร์และสิ่งเดียวที่นายทำได้คือร้องห่มร้องไห้หลังจากที่พ่ายแพ้ จริงๆแล้วนายควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำเพราะฉันทำให้คนดูพวกนี้เนี่ยพูดถึงนายทำให้นายโด่งดัง และทั่วทั้งโลกรู้ว่านี่คือเกมของใคร มันคือเกมของ แอล เอ Knight Yeah ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ เจ อูโซเจอกับโซโลสคัว ตัวแมตช์โอเคครับ ด้วยความที่มันไม่ได้นานจนเกินไปเนี่ย ตัวแมตช์มันก็เลยมี spot ที่เรียกเสียงเชียร์ของเจอูโซได้ดี และด้วยการที่มันเป็นพี่น้องกันเนี่ย ท่าต่างๆที่ใช้กันมันก็เลยแรงกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ ตัวแมตช์มันก็เลยมีความดุเดือดมากขึ้น ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่ ตอนจบนะครับ จิมมี่อูโซเข้ามาอัดเจอูโซจนกรรมการยกเลิกแมตช์ไป หลังจบแมตช์ครับโคดี้โรดกับเซธโรลลินเนี่ยเข้ามากระทืบจิมมี่แล้วก็โซโล สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกบรอนสันรีดเป็นผู้ชนะอังเดรเดอะไจแอนท์ Battle Royale เหตุการณ์ที่ สอง ครับ Final Testament ประกาศท้าเจอกับกลุ่มของบ๊อบบี้แลชลีย์อย่างเป็นทางการ เหตุการณ์ที่ สาม ครับ มีคนปริศนามาอัดดากอนลีและอันดาเด้เนี่ยก็เข้ามาปล้ำแทน เหตุการณ์ที่ สี่ ครับ Judgment Day เอามาอัด New Cash Republic เหตุการณ์ที่ ห้า ครับโคดี้โรดกับเซธโรลลินเข้ามากระทืบจิมมี่อูโซแล้วก็โซโลสกัว สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับ Andre the Giant Battle Royale บรอนสันรีดเป็นผู้ชนะ คู่ที่ สอง ครับเซรีนาเวกาเจอกับอิเล็กตาโลเปสอิเล็กตาโลเปสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สาม ครับ New Cash Republic เจอกับ Grayson Waller แล้วก็ Austin Theory New Cash Republic เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ สี่ ครับเจอูโซเจอกับโซโลสโคอาคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างครึ่งๆนะทุกคน เพราะว่าแมตช์ของ Andre the Giant แล้วก็แมตช์ของคู่หญิงเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างแย่นะครับอย่างแมตช์ของ Andre the Giant เนี่ยมันมีพวกที่ร่วงแบบแย่ๆมากเกินไปหน่อย คือมันไม่จำเป็นจะต้องร่วงอย่างเท่ๆ หรือว่ามี story เรื่องราวทุกคนนะครับ เพราะว่าจำนวนคนมันเยอะเราสามารถเข้าใจได้ แต่ว่าถึงขนาดแบบร่วงๆไหลๆลงไปแบบส่งเดชเนี่ย อันนี้เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเกินไปหน่อย มันดูไม่ได้ใส่ใจนักมวยปล้ำหลายๆ คนที่อยู่บนเวทีนะครับ ส่วนในด้านของแมตช์หญิงเองเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแย่ คือเซเลน่าเวก้าเนี่ยมันไม่ใช่นักมวยปล้ำที่ดีอ่ะท่าต่างๆของนางเนี่ยมันมีการอาศัยการยกการเคลื่อนไหวของคนอื่นๆเนี่ยมากเกินไป พอมาเจอกับนักมวยปล้ำที่ทำอะไรให้ไม่ได้เนี่ยตัวแมตช์มันก็เลยออกมาเด๋อด่าไปเลยครับอิเล็กตาโลเปสเนี่ยไม่ใช่นักมวยปล้ำที่ปล้ำดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที นางก็ไม่ได้ปล้ำดีอะไรนะครับพอมาเจอกับนักมวยปล้ำที่จะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เยอะๆเข้าเนี่ยตัวแมตช์มันก็เลยออกมาเละเทะพอสมควร ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ หลักๆในสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็คือการย้ำแค้นแหละทุกคนไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อย่าง แอล เอ Knight ที่ออกมาพูดถึง เอ เจ Styles นะครับ อย่างเบียนกาแบแลเจดคาเกลเนโอมิที่ออกมาด่า Damage Control อย่างเซโรลินโคดี้โรสที่ออกมาอัด Bloodline ไปเพื่อย้ำแค้นนะครับ แล้วก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยจะจัดการเดอะร็อกอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรใหม่ แต่ว่าเนื้อเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ก็คือเนื้อเรื่องของ แอล ดับเบิลยู โอ ครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ยดากอนลีก็โดนอัดร่วงไป แต่ว่าคนที่เข้ามาแทนเนี่ยก็กลายเป็นอันดาเดซะอย่างนั้น ซึ่งคาริโต้เนี่ยออกอาการอย่างค่อนข้างชัดในตอนที่รู้ว่าตัวเองจะไม่ได้ขึ้นปล้ำนะครับ เราก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะซ้ำรอยเดิมทุกคน ที่คาริโต้อาจจะเป็นแบบเดียวกับซานโตเอสโคบาที่ถูกเรมิซิโอมองข้าม จนเกิดความไม่พอใจไปอีกคนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ที่เรมิซิโอเลือกดากอนลีเข้ามาแทน โดยที่ไม่ให้คาริโต้ที่อยู่ในกลุ่มเป็นคู่แท็กทีมนะครับ เราคิดว่ามันอาจจะมีการหักหลังกันใน WrestleMania แหละ เพื่อหาเรื่องให้สองกลุ่มนี้เนี่ยมันมีเนื้อเรื่องกันต่อไปนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของสองกลุ่มนี้มันยาวอย่างไร้ประโยชน์อะทุกคน มันไม่ได้นำไปสู่อะไรครับ แล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่ดีซะด้วยซ้ำอะ แอล ดับเบิลยู โอ เนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่เรคนเดียว คนอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่มีบทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซรีน่าเวกาหรือสองแท็กทีมสุดหล่อนั่น คือมันไม่ได้มีอะไรรองรับคนอื่นๆอ่ะ มันไม่ได้มีความเป็นกลุ่มสักเท่าไหร่ มันเลยกลายเป็นกลุ่มที่มีไว้เพื่อให้เรเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเฉยๆนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่า แอล ดับเบิลยู โอ กับ Legado del Fantasma เนี่ยมันมัน มันดองมานานมากแล้วอะแล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่เราจะติดตามมันมากขนาดนั้น บางครั้งเรารู้สึกว่ามันกินเวลาอย่างเสียเปล่าในโชว์ด้วยซ้ำนะครับ แล้วพอมันมาเจอกันใน WrestleMania จริงๆ มันกลับไม่ใช่เนื้อเรื่องของทั้งสองกลุ่มมาตีกัน แต่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องของตัวแทนเพื่อที่จะหักหลังกัน แล้วก็ไปมีเนื้อเรื่องกันต่อหลังจาก WrestleMania ซึ่งเรารู้สึกว่ามันนานเกินไปอ่ะ มึงจะมีเนื้อเรื่องอะไรเป็นกันเป็นครึ่งครึ่งปีนึกออกไหม แม่งมีเนื้อเรื่องกันตั้งแต่โอ้โหก่อน ก่อน Royal Rumble อีกอะสร้างกลุ่มตีกันนู่นนี่นั่นแล้วก็โอ้โหกว่าจะมาจบตรงถึงตอนนี้มึงยังไม่จบเลยอะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลามากพอสมควรนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ก็ใกล้ถึง WrestleMania กันแล้วนะครับทุกคนใครที่ดูก็ขอให้สนุกสนานนะครับผมจะพยายามตื่นมาดูให้ทันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมทำ SmackDown อัดเสียงอยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีสามนะครับแล้วกว่าจะใส่ภาพใส่อะไรให้เสร็จเนี่ยแม่งก็น่าจะประมาณตีสี่เกือบตีห้าแหละก็แหกขี้ตาดู WrestleMania กันต่อแล้วค่อยนอนตอนบ่าย <laughs> นะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ยังไงถ้าใครชอบก็สมัครสมาชิกกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ